สบายดี 你好 Xin chào สวัสดีและสวัสดีค่ะเด็กๆ เมื่อสักครู่นะคะที่KruAEWพูดไปเป็นคำทักทายของประเทศเพื่อนบ้านต่างๆของเรานั่นเองค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะKruAEWจะพาเด็กๆเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่องประเทศอาเซียนกันค่ะ วันนี้KruAEWก็มีคำทักทายของประเทศอาเซียนของเพื่อนบ้านของเราเนี่ยมาให้เด็กๆได้รับชมรับฟังกันว่าประเทศต่างๆเนี่ยเวลาเขาพูดคำทักทายเขาจะพูดว่าอะไร นะคะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลย
มารู้จักกล่าวคำทักทายคำทักทายกลุ่มอาเซียน มารู้จักกล่าวคำทักทาย เรามาเรียนรู้กัน สวัสดีคือประเทศไทย เราคนไทยน้ำใจดี มาเลเซียเหมือนกับบรูไน คือสลามัดดาตัง ฟิลิปปินส์คูมุสตา กัมพูชา สุสเด ชาวพม่ามิงกาลาบา สิงคโปร์นีฮาว สบายดีคือประเทศลาวและสินเจ้า คือเวียดนาม อินโดนีเซียสารามาเซียง จงจำไว้ให้ดี
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเด็กๆได้รับชมคลิปไปแล้ว เด็กๆได้พอจะรู้หรือยังคะว่าประเทศต่างๆเนี่ยเวลาคำทักทายของเขาเขาพูดว่าอะไร พูดไม่เหมือนประเทศไทยของเราเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะ กลับไปดูคลิปบ่อยๆนะคะแล้วก็ฝึกพูดเวลาเด็กๆไปประเทศอื่นๆเด็กๆก็จะได้รู้ว่าคำทักทายของเขาเนี่ยเขาพูดว่าอะไรบ้างสำหรับวันนี้นะคะสำหรับอาทิตย์นี้KruAEWก็ต้องไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ